อ่าสวัสดีครับ อ่าไม่ได้ลงคลิปนานเลย พอดีว่าไปเจอโจทย์ฟิสิกส์ข้อหนึ่งนะครับ เป็นโจทย์ฟิสิกส์ Netsat นะ สอบวันที่ ยี่สิบสาม สิงหานะครับ วันนี้เลยนะครับ ก็เป็นนักเรียนที่เข้าไปสอบแล้วก็จำมาเอามาถามนะครับ ก็เป็นเป็นข้อสอบที่จำมานะ รายละเอียดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์นะครับเขาเขาเพียงแค่จำมาเท่านั้นเอง ก็มาดูโจทย์กันนะครับ เขาบอกว่า วางเลนส์นูนนะไว้หน้ากระจกเงาราบที่ระยะห่าง ห้าเซนติเมตร แล้วก็วางวัตถุไว้หน้าเลนส์นูนนะครับ ยี่สิบ เซน ผู้สังเกตเนี่ยยืนอยู่หน้าเลนส์นะครับ แล้วก็พบว่าเกิดภาพเนี่ยที่เดียวกันกับวัตถุเลยนะครับ ที่ระยะเดียวกันกับวัตถุเลย แล้วก็ถามว่าข้อใดถูกนะ ตัวเลือกก็มีจริงเท่า เลนส์นูนโฟกัส ยี่สิบ เซน เลนส์นูนโฟกัส ห้า เซนนะครับ แล้วก็เป็นภาพเสมือนเล็กกว่าวัตถุนะครับ โอเค อ่า มาเขียนภาพ วาดภาพตามโจทย์ก่อน มีเลนส์นูน มีกระจกเงาราบ โอเค ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เนี่ย มีวัตถุนะครับ มีวัตถุปุ๊บ วางห่างกัน ห้า เซน ใส่รายละเอียดด้วย มีวัตถุเนี่ยอยู่ห่างจากตัวเลนส์ ยี่สิบ เซนนะครับ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ เป็น S เนาะ โอเค แล้วภาพที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็เกิดขึ้นที่ตำแหน่งเดียวกันเลย <laughs> เกิดขึ้นที่ตำแหน่งเดียวกันเลย เฮ้ย มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไง มาดูคุณสมบัติของอุปกรณ์สองตัวนี้ก่อนครับ เลนส์นูนเนี่ยเขาทำหน้าที่รวมแสงเนาะ ซึ่งมันก็คือทำให้แนวรังสีเนี่ย มันมันลู่เข้าหาเส้นปกตินะครับ หักเหเข้ามานั่นเองครับ ส่วนกระจกเงาเนี่ยทำหน้าที่สะท้อนสะท้อนเส้นรังสีนะครับมุมมุมสะท้อนก็เท่ากับมุมตกกระทบเนาะ เข้ามามุมอะไรมันก็ต้องสะท้อนกลับไปมุมเดิมครับ แนวคิดก็คืออย่างนี้ทุกคน ก็คืออ่าสมมุติว่าตรงนี้เป็นเป็นวัตถุนะครับ แสงก็จะวิ่งเข้าไปตัวที่จะไปหักเหที่ตัวเลนส์ก่อนครับ แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็จะพุ่งตรงออกไปแบบนี้นะครับ สาเหตุที่ทำไมต้องพุ่งตรงแบบนี้ ปกติก็คือถ้าไม่มีเลนส์เนาะ แนวรังสีมันก็จะตรงไปอย่างนี้เลยนะครับ ตรงไปเลย แต่พอมีเลนส์เนี่ยเขาก็จะหักเหเข้ามา เออ ถ้าหักเห ถ้าบางตำแหน่งเนี่ยก็จะหักเหเข้ามาแบบนี้เลย แต่สำหรับเหตุการณ์เนี้ยครูจะให้หักเหแค่ตำแหน่งนี้ก็พอ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าการหักเหตรงไปเนี่ยมันจะเข้าไปชนกระจกเป็นมุม ถ้าวัดตามเส้นปกติก็คือเป็นมุมศูนย์องศานะครับ แต่ถ้าวัดตามแนวการวางตัวของตัวกระจกเนี่ย มันก็คือเป็นมุม เก้าสิบ เนาะ การชนแบบนี้เนี่ยก็แปลว่าเขาจะสะท้อนกลับมาตรงๆ แล้วก็มาหักเหแบบเดิมนะครับ ก็ลู่เข้าหาเส้นเส้นแกนมุกสำคัญแบบนี้นะครับ อ่า จะได้ภาพที่เดิมเนาะ โอเค อันนั้นเป็นแนวคิดนะครับ ทีนี้มาเขียนเส้นรังสีกันเลยนะครับ นี่คือเส้นรังสีนะครับ เข้าไปหักเหที่ตัวเลนส์ จากนั้น วิ่งตรงไปนะครับ ชนตรงๆนะครับ กับตัวกระจก จากนั้นกระจกเนี่ยก็สะท้อนกลับมา แล้วก็หักเหที่ตัวเลนส์อีกรอบนึง แล้วก็วิ่งกลับมาที่ตำแหน่งเดิม เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราต้องเขียนอีกเส้นหนึ่งนะทุกคน แนวรังสีเนี่ยเราต้องเขียนสองเส้นนะครับ นี่เหมือนเดิมนะครับ แต่อยู่ด้านล่าง นี่หักเหนะครับ วิ่งเข้าไปตรงๆ ชนกระจก กระจกสะท้อนกลับ หักเหนะครับ ที่ผิวตัวเลนส์ วิ่งเข้าไปตัดที่จุดเดิม แนวรังสีตัดกันเกิดภาพที่ตรงนี้ เนี่ยเกิดภาพตรงนี้ โอเค อ่า ทีนี้มันก็ยังไม่ได้บอกอะไรเรานะครับ จนกว่าจะเขียนสมการ แต่ถ้าใครแม่นทฤษฎีก็คงจะรู้แล้วแหละว่าต้องตอบอะไรนะครับ ทีนี้ก็จะเขียนคำนวณให้ดูเลยนะครับ ก็คือเป็นหนึ่งส่วน f นะครับ เท่ากับหนึ่งส่วน s แล้วก็บวกหนึ่งส่วน s dash ซึ่งเราจะแทนสมการของตัวเลนส์ทุกตัวลงไปนะครับ โฟกัสที่ได้ตัวนี้ก็จะเป็นของเลนส์นะ ก็เป็นหนึ่งส่วน f นะครับ แล้วก็หนึ่งส่วนวัตถุก็คือยี่สิบนะ แล้วก็บวกบวกหนึ่งส่วน s dash ก็คือภาพที่เกิดจากเลนส์ ทีนี้เนี่ยภาพที่เกิดจากเลนส์เนี่ยมันไม่ได้มีในนี้เลยนะ มันไม่ใช่ห้าเซนด้วย ห้าเซนเป็นระยะระหว่างตัวตัวกระจกกับตัวเลนส์นะครับ แต่เราก็เห็นแล้วแหละว่าตามแนวคิดของเรา ตามทฤษฎีของเราก็คือแสงเนี่ยมันต้องวิ่งขนานแกนมุขสำคัญตรงไปชนกับกระจก การที่มันได้แสงขนานเกิดมามาชนแบบเนี้ย ก็แปลว่าภาพที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตามทฤษฎีคือ infinity นะครับ แต่ถ้าเป็นปฏิบัติจริงก็คือไม่มีภาพเนาะ ก็คือได้ภาพที่ infinity อืม ก็หมายความว่าเราจะเอา infinity มาแทนตรงนี้ โอเค แต่ถ้าใครแม่นทฤษฎีก็รู้แล้วแหละนะครับว่าการได้แสงขนานออกไปเนี่ยก็คือโฟกัสวัตถุเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งโฟกัสเนาะ โอเค เป็นหนึ่งส่วนยี่สิบนะครับ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งส่วน infinity นะครับ ซึ่งหนึ่ง หนึ่งส่วน infinity มันเป็นศูนย์นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะพบว่าโฟกัสก็คือยี่สิบเซนติเมตรนะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้สี่คะแนนกันไหมทุกคน ข้อนี้ใครได้ยังไงก็คอมเมนต์กันมานะครับ